สวัสดีครับผม สวัสดีแฟนๆนักเลงมอเตอร์ไซค์นะครับ แล้วก็ผมอยู่กับพี่เดฟเช่นเดิม
ครับผม ครับ
วันนี้เป็นในส่วนของคอลัมน์แกะกล่องลองขี่นะพี่เดฟเจอกันอีกแล้วนะฮะ
กองล้อมครับผม
แต่ว่าวันนี้จะเป็นรายการถังหนึ่งถึงไหนนะครับ
<laughs>
ก็คือ รายการที่เราห่างหายกันไปพักใหญ่เลยพี่เดฟ
หลายเดือนแล้วซึ่งมีคนเรียกร้องมาพอสมควร
ใช่ ครั้งสุดท้ายที่เราทำกันเนี่ยมันจะเป็น
อ่า
เอ็น แม็กซ์ ที่เป็นพี่เดฟกับจูน
ครับ ครับผม
เอ็น แม็กซ์ ก็คือวันนั้นก็ถังหนึ่งถึงไหนกันไปนะ
ใช่
แล้วก็วันนี้เป็น อี พี เจ็ด แล้ว
ครับผมอื
สำหรับรายการถังหนึ่งถึงไหน
ม ครับ
แต่ก่อนที่เราจะไปเติมให้เต็มถังและขับกันให้หมดได้ระยะทางเท่าไหร่
ครับ
เรามาดูรายละเอียดตัวรถคันนี้กันก่อนครับพี่เดฟ
ก็เป็น New Yamaha Aerox หนึ่งร้อยห้าสิบห้า
Aerox
ครับ
ครับผม
ในเวอร์ชัน เอ บี เอส เวอร์ชันของเขาซึ่งเป็นตัวท็อป
ครับ อืม
ก็ว่าได้ครับปุ๋ย
ซึ่งต้องบอกก่อนว่าตัว Aerox เนี่ยมันแบ่งเป็น สาม รุ่นนะ
ใช่
ก็คือรุ่นท็อปตรงเนี้ยอยู่ข้างๆเราเนี่ยจะเป็นรุ่น
เอบีเอส
เอ บี เอส แล้วก็รุ่นกลางจะเป็นรุ่น R version
R R
ซึ่งเขาจะมีโชคช็อคอัพหลังก็จะเป็น sub tank
เป็น sub tank ครับ
แล้วก็รุ่น standard รุ่นล่างสุด
Standard ใช่
ราคาก็แตกต่างกันไป
ครับผม
นะ แต่วันนี้มันเรามาว่ากันที่ตัวท็อปแล้วกันเอา
อ่าเขาให้ตัวท็อปมาแล้วก็รีวิวตัวท็อปไปเลยนะครับ
ตัวท็อป ครับผมนะ โดยรวมคือตัวนี้ถือว่าเป็นสกูตเตอร์เป็น
ก็
feeling แบบ sport scooter นะพี่เดฟ
เป็น automatic style sport ครับของ Yamaha เขาก็ว่าได้
อืม
เพราะว่ามันจะมีหลาย category มากสำหรับ Yamaha ทั้งพรีเมียมทั้งสปอร์ตแล้วก็
ครับ อืม อืม
แนวแฟชั่น
อ่าเขาจะมีไม่ว่าจะเป็นเอ่อ Yamaha เอ็น แม็กซ์
ครับผม
นะ Grand Filano Cubic
ฟิ ฟิโน
Figo ก็มีนะ
อ่ามีครับเยอะ
automatic นี่คือสำหรับ Yamaha นี่มีหลากหลายรุ่นมาก
ใช่ครับ
นะ แต่วันนี้ตัวสปอร์ตดีไซน์สปอร์ตตรงนี้พี่เดฟ
ครับ
โดยรวมเรามาไล่เรียงกันทีละจุดเลยดีกว่าพี่เดฟ
อ่าเริ่มจากอะไรดีครับปุ้ย
ระบบไฟก่อนเลยง่ายๆคลาสสิก
ไฟนี่ก็เป็นเป็น Full แอล อี ดี อยู่แล้วครับอันนี้ก็ติดเครื่องยนต์ก็จะเป็นไฟต่ำติดก่อนแล้วก็ไฟสูงไฟต่ำเลือกที่สวิตช์แฮนด์ฝั่งซ้ายครับ
อ่า ครับ ครับผม แล้วก็ไฟเลี้ยวนะพี่เดฟ
อ่าไฟเลี้ยวก็อยู่ด้านข้างนะครับ
ไฟเลี้ยวมันจะอยู่ต่ำลงไปด้านข้างนิดนึงนะ
ค่อนข้างต่ำนิดนึงครับต้องสังเกตดีๆนะครับผม
อ่า ก็แน่นอนแหละ ยุคนี้ไฟมันต้องเป็นระบบไฟ แอล อี ดี แล้วนะพี่เดฟ
เพราะว่าประหยัดพลังงานประหยัด
ครับ
ค่าใช้จ่าย
อืม
แล้วก็ดูแลรักษาง่ายนะครับผม
อืม ครับ แล้วก็ด้านหน้าตรงนี้เขาจะเป็นลูกเล่นเป็นเหมือนเป็นชิว
เป็นชิวทรงเตี้ยของเขาซึ่งสามารถ
เล็กๆนะ ครับ
ตกแต่งได้ครับตามสไตล์ยามาฮ่าอยู่แล้วครับผม
อืม อ่า ตัวหน้าจอเรือนไมล์ตัวนี้ใหญ่โตนะพี่เดฟ
อ่า ใช่ เป็นแบบ Full แอล ซี ดี
ครับผม
นะครับผมแบบเต็มระบบ
ก็คือเป็นดิจิตอลเต็มเต็มจอเลย
ใช่ครับผม
นะครับ
ที่สำคัญฝั่งขวาก็จะเป็นในส่วนของสวิตช์ควบคุมการทำงานของระบบ Stop Start System
ครับ
มีประโยชน์ยังไงคือว่าเวลาเราจอดติดไฟแดงเนี่ยมันก็จะดับเครื่องยนต์ทันที
อืม ครับผม
ห้าวินะครับ
อืม
แล้วก็กุญแจจะเป็นลักษณะของเป็นเป็น
นี่
เป็น smart key นะครับ
ครับ
นี่แหละ
ก็สะดวกสบายใส่กระเป๋าไว้
ใช่เป็นกุญแจ keyless ใส่กระเป๋าไว้ได้ครับ
ครับผม
ปลดล็อกก็ใช้รีโมทตรงนี้ปลดล็อกเอา
ครับ
แล้วก็จะมีปุ่มเปิดเบาะเลือกไปที่ Open นะครับก็จะมี Fuel ก็คือเปิดน้ำถังน้ำมันเชื้อเพลิง
เปิดจากตรงนี้
ใช่
อืม
แล้วก็เปิดเบาะตรงนี้แล้วก็ยกเบาะได้เลยครับ
ครับ อืมฮึ
อ่านี่ฝั่งซ้ายก็จะเป็นในส่วนของสวิตช์
ครับ
ควบคุมไฟต่างๆไฟ สูงต่ำ
อืม
ไฟเลี้ยวแล้วก็แต่ตามปกติอยู่แล้วครับผม
ครับ อืมไอตัวนี้ด้านหน้ามีมีช่องเก็บของอะไรไหมพี่เดฟอ๋อมีฝั่งซ้ายนี่ใช่ไหม
นี่ครับมีครับเป็นช่องเก็บของครับใช่
อ่า
แล้วก็มีที่สำคัญคือมีช่อง power outlet ด้วย
ครับ
จ่ายไฟสำหรับชาร์จอุปกรณ์ต่างๆตรงนี้ครับ
อืม
ต้องมาส่องดูเนาะ
อันนี้เป็นอุปกรณ์พื้นฐานไปแล้ว
ใช่
เพราะทุกวันนี้เราสมาร์ทโฟนเราติดตัวตลอด
ครับผม
แบตหมดตลอด
ใช่
แล้วก็ขับไปเสียบชาร์จไปได้
ก็ชาร์จไปได้ครับผมอยู่ในนี้
ก็คือตรงเนี้ยเอาใส่ไว้ได้เลยแล้วก็เสียบชาร์จไปเลยนะพี่เดฟ
ใช่ ครับผม ไม่หล่นนะครับ
มา
ตรงกลางก็จะเป็นถังน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับความจุสี่จุดหก
ครับ
ลิตร
นี่แหละไฮไลท์ของวันนี้เลยถังน้ำมัน สี่จุดหก ลิตรซึ่งถือว่าไม่ใหญ่มากนะ
<laughs> ครับผม ไม่ใหญ่นะผมว่าไม่ใหญ่ครับ
ถ้าเทียบกับรุ่นอื่นๆนะถือว่าแบบแต่ใช้ในเมืองก็ประมาณนึงแหละโอเคนะ
ใช่ ได้ได้ครับได้ระดับหนึ่งนะ
สี่จุดหกลิตรนะครับ
ครับ เบาะนั่งก็จะเป็นสองระดับครับ
ครับ
ความสูงเจ็ดร้อยเก้าสิบมิลนะครับความสูงจากพื้นก็เจ็ดร้อยเก้าสิบมิลลิเมตรถือว่าไม่สูงไม่ต่ำจนเกินไปครับ
อืม ครับผม ครับผม
ใต้เบาะก็จะเป็นในส่วนของ
นี่
เป็นที่เก็บของใต้เบาะขนาดค่อนข้างใหญ่เหมือนกันนะครับปุ้ยลองดูว่าใหญ่ไหมใหญ่นะ
ครับ ก็หมวกกันน็อกที่เป็นแบบ
ฟูฟู
เขาเรียกอะไร
full face เต็มใบอ่ะ
full face นี่ใส่ได้ป่ะพี่
ต้องหงายเอาครับแล้วก็หาอะไรรองไว้
ต้องต้องหงายต้องหาเหลี่ยมใช่ไหมหาเหลี่ยม
อ่าหาเหลี่ยมหาแล้วก็อะไรรองไว้นะ
เนอะแล้วก็ค่อยใส่ของจุกจิกเล็กๆน้อยๆเอานะครับ
ครับผม ใช่ ไฟต่างๆก็จะเป็นเนี่ยไฟท้ายก็จะเป็น แอล อี ดี ครับ
ครับเราว่ากันที่เรื่องเครื่องยนต์บ้างดีกว่าตัวนี้รหัสหนึ่งร้อยห้าสิบห้า
ครับผม ก็จะเป็น Blue Core ครับหนึ่งร้อยห้าสิบ
ครับ
หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซีซี สี่จังหวะระบายความร้อนด้วยน้ำเป็นกระบอกสูบแบบ
อืม ครับผม
Diaxial ครับซึ่งติดรถ
อืม
Yamaha มันตู้อยู่แล้วนะครับระบายความร้อนที่ดีกว่าเผาไหม้ได้หมดจดกว่าแล้วก็ตอบสนองดียิ่งขึ้นครับแล้วพร้อมด้วยระบบวาล์ว วี วี เอ
นี่คือจุดเด่น
อ่าครับ
ครับ
ของดีเลยนี่บอกว่าของดีมากครับ
อธิบาย วี วี เอ สั้นๆนิดหนึ่งพี่เดฟ
วาล์วจะเปลี่ยนเปิดตามรอบเครื่องยนต์รอบต่ำวาล์วก็จะเปิดน้อยรอบสูงวาล์วก็จะเปิดเยอะขึ้นเอาให้คร่าวๆเลยครับ
อืมก็จะมีระบบอิเล็กทรอนิกส์คอยควบคุมวาล์วอยู่
ใช่อยู่ที่ หกพัน รอบเท่าที่ผมดูนะ
อ๋อ โอเค
อ่าครับผม
เรียกได้ว่าจี๊ดตั้งแต่ต้นยันปลาย
ต้องไปลองดูวันนี้ครับครับใช่
เดี๋ยวลองเดี๋ยววันนี้ลองนะ ก็คือแน่นอนแหละเครื่องยนต์หนึ่งร้อยห้าสิบห้าเครื่องยนต์เนี่ยพื้นฐานก็เดียวพื้นฐานเดียวกับ
ครับ
เอ็น แม็กซ์ นะ
ครับผม
รหัสเดียวกันหนึ่งร้อยห้าสิบห้าแต่ว่าอาจจะมีการปรับจูนที่ต่างกันเล็กน้อย
ระบบ ในส่วนของสตาร์ทเครื่องยนต์เนี่ยเป็น smart motor generator คือสตาร์ทไม่มีเสียง
อ่า สตาร์ทเงียบ
อ่าและเป็นระบบไฟชาร์จในตัวด้วยครับผมปุ้ย
ๆอืมตรงนี้ก็พัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆ
อ่าระบบส่งพลังเป็นแบบ automatic อยู่แล้ว ซี วี ที นะครับ
ครับระบบการสะเทือนกันบ้างช่วงล่างพี่เดฟ
อ่า ก็จะเป็นช็อคอัพหน้าแบบ telescopic ครับปกติอยู่แล้วนะ
ครับ อือฮึ
ด้านหลังก็เป็นช็อคอัพคู่ครับ
ครับเป็นแบบ unit swing เนาะ
อ่าติด ใช่อยู่ในสวิงครับทำงานร่วมกับช็อคอัพคู่นะครับ
ครับผม อือฮึ
ระบบเบรกบ้างดีกว่าครับปุ้ย
ครับ
ตัวนี้คือตัวท็อปให้มาด้วยดิสเบรกหน้าแล้วก็
ตัวท็อป
เอ บี เอส
ครับผมแต่ว่าด้านหลังก็ยังเป็นดรัมเบรกอยู่
นะครับ ทุกรุ่นอยู่แล้วสำหรับ
ทุกรุ่นอยู่แล้ว
Aerox ครับผมใช่
เนอะต่อให้ล่าสุดก็มีโมเดลที่อินโดเขาเปิดด้านหลังก็ยัง
ปียี่สิบเอ็ด
ก็ยังเป็นดรัมเบรกอยู่
อ่า ต้องมีการพัฒนานิดนึงนะครับล้อและยางบ้างดีกว่า
ครับพี่เดฟ
ก็จะเป็นล้อแม็กขอบสิบสี่นิ้วทั้งหน้าและหลังครับผม
อ๋อหน้าหลังเท่ากัน
อ่าล้อสิบสี่นิ้วเท่ากันยางหน้าครับจะเป็นขนาดหนึ่งร้อยสิบทับแปดสิบขอบสิบสี่ครับ
นะฮะ ครับผมยางหลังพี่เดฟ
ยางหลังก็จะเป็นหนึ่งร้อยสี่สิบ เจ็ดสิบขอบสิบสี่ครับ
โอ้ยางหลังมันค่อนข้างกว้างนะ
ค่อนข้างกว้างกว้างหน้ายางกว้างนิดนึงครับเกาะถนนได้ค่อนข้างดีนะครับ
ครับ คือจริงๆอ่ะ YAMAHA Aerox เพื่อนๆหรือว่าแฟนๆนักเลงมอเตอร์ไซค์รู้จักอยู่แล้วแหละ
ครับผม
นะคือเขาเขาออกมาสักพักแล้วแล้วก็มีการปรับโฉมปรับอะไรอยู่เรื่อยๆนะครับแต่ว่าวันนี้คือมาทบทวนเรื่องสเปคกันเผื่อใครยังสนใจอยู่
ยาวนานนิดนึง สักพักแล้วใช่ ครับ ครับ อ่าใช่
และจะ จะดูคลิปนี้ก็ตรงนี้ก็คือเป็นสเปคนิดนึง
เผื่อเป็นการตัดสินใจ อ่าแต่ตัวนี้บอกเลยว่าจี๊ดครับจี๊ด
นะครับ แต่ว่าเดี๋ยววันนี้ถังหนึ่งถึงไหนก็คือพี่เดฟเหมือนเดิม
<laughs> เหมือนเดิมเหมือนเดิมฮะ
เดี๋ยวเติมเต็มถังแล้วพี่เดฟไปขี่ให้หมดนะ
ครับผม
แล้วเดี๋ยวเรามาสรุปช่วงท้ายกันว่า feeling เป็นยังไงอัตราเร่งรวมถึง top speed ด้วย
ครับผม
นะว่าสำหรับ
ได้
Aerox แล้วหนึ่งร้อยห้าสิบห้าเนี่ยเป็นยังไงบ้างก็ไปจบกันที่ระยะทางได้เท่าไหร่กับถังน้ำมัน
ครับ ครับผม สี่จุดหก ลิตร
สี่จุดหกลิตร
อ่าสี่จุดหก
สี่จุดหกลิตรถังเล็กๆพี่เดฟแป๊บเดียวเดี๋ยวก็หมดนะรอดูกันโอเค
ครับสี่จุดหก ไม่รู้จะไปจบที่ตรงไหนนะครับต้องดู
นะครับเดี๋ยวเราไปเติมน้ำมันให้เรียบร้อยแล้วก็ run กันยาวเลยพี่โอเคครับผมเรียบร้อยพี่เดฟ
ครับผมแล้วเดี๋ยวว่ากัน ครับผม
ตอนนี้เติมเต็มถังแล้วก็สี่จุดหก
อ่า
ลิตรนะ
อ่าครับ
เดี๋ยวมาลองดูไม่ว่าจะเป็นเรื่องสมรรถนะ feeling แล้วก็ระยะทางจะได้เท่าไหร่กับถังหนึ่งถึงไหน อี พี เจ็ด
ครับผม
Yamaha Aerox ครับผม มาครับพี่เดฟ
ครับผม
ตอนนี้วิ่งมาระยะทางเท่าไหร่พี่ หนึ่
ร้อยสิบจุดสาม กิโลเมตรครับ
งร้อยสิบจุดสาม กิโลเมตรแต่ว่ากระพริบแล้วนะ
ใช่ ใช่น้ำมันกระพริบแล้วครับ
ลงไปถึงขีดสุดท้ายแล้วก็กระพริบแล้ว
เตือนแล้วล่ะ
หนึ่งร้อยสิบจุดสาม แต่ว่ายังไม่รู้ว่าจะสุดได้ระยะทางเท่าไหร่เดี๋ยวต้องรอดูทีเพราะว่า
ครับผม ใช่
คือถังน้ำมันเนี่ยมันสี่ สี่จุดหก ลิตร
ครับ
เนอะก็ถือว่าถังน้ำมันไม่ใหญ่
ไม่ใหญ่มากครับ
แล้วก็ consumption ที่หน้าจอตอนนี้ขึ้นอยู่ สามสิบสอง กิโลเมตรต่อลิตร
ครับ
ทีนี้พี่เดฟมาว่ากันด้วยเรื่องสมรรถนะกันบ้างดีกว่าตั้งแต่พี่เดฟขี่มาเอาเรื่องอัตราเร่งก่อนพี่เดฟเป็นไงบ้าง
ครับผม อัตราเร่งจากต้นนะคือศูนย์ถึงความเร็วระดับปลายๆเนี่ยผมว่าทำได้ค่อนข้างดีนะครับ
ชูดออกไปนี่ดึงไหม
อ่าใช่จังหวะที่เราเหมือนว่าชะลอจะแซงเราเปิดได้มันมันมันชูแล้วตอบสนองได้ค่อนข้างดีมากเลย
ครับ
นะครับผมวาล์ว วี วี เอ เปิดประมาณ หกพัน รอบนะครับ
อืมแล้วก็ top speed เป็นไงพี่กดสุดๆปลายปลายเนี่ย
ได้ร้อยร้อยสิบแปดกิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ
หนึ่งร้อยสิบแปดเลยนะ
อืมใช่
อันนี้อันนี้คือทรงท่าขี่เป็นยังไงพี่ตอนหนึ่งร้อยสิบแปด
ก็หมอบนิดๆครับหมอบนิดๆใช่ก้มเพื่อเพื่อให้มันหลบลมหนีลมนะครับ
ก้ม นะ ก็ถือว่าอัตราเร่งจี๊ดจ๊าดนะ
จี๊ดจ๊าดอยู่นะ
สำหรับรถคลาสนี้นะหนึ่งร้อยห้าสิบห้าซีซีนะแล้วก็ระบบช่วงล่างบ้างพี่เดฟเป็นไงบ้าง
ใช่ครับ ใช่ ช่วงล่างอาจจะมีการกระด้างบ้างหน้าและหลังเพราะว่าเขาอาจจะเซตมาแบบให้มันแบบ ย้วยไปบ้างนิดนึงนะครับแต่ถ้าแบบคนที่ชอบย้วยๆหรือคนที่ชอบแบบไม่นิ่งไม่นุ่มอ่ะอาจจะถูกใจ
อันนี้คือเหมือนหมายถึงว่า feel มันอาจจะดูแบบ firm firm แข็งๆนิดนึง
อืมใช่ครับแข็งกระด้างแบบทำให้แบบตอบสนองแบบทำให้เรารู้สึกแบบกระด้างพอสมควร
อ๋อ อ่าฮะอาจมันจะอาจจะด้วยด้วยความที่มันเป็นดีไซน์มันเป็นสกูตเตอร์ที่เป็นทรงสปอร์ต
นะครับระดับหนึ่ง รถ อ่าใช่
ใช่ไหม
ครับผม
อ่าแต่ถ้าใครชอบแบบ feeling นุ่มๆเนี่ย
อ่า
ตรงนี้ก็อาจจะต้องไปหาปรับเซตกันเอา
อาจจะ ใช่ครับผมในส่วนของยางดีกว่ายางก็อาจจะมี
ก็ ยางเป็นไงพี่
ถ้าเป็นพื้นเรียบพื้นแห้งทั่วไปเนี่ยเกาะถนนค่อนข้างดีครับปุ๋ย
ครับ
แต่ถ้าเป็นลักษณะเจอน้ำหรือเจอแบบน้ำขังเนี่ยอาจจะมีอาการลื่นบ้างนะครับโดยเฉพาะยางหลังเนี่ยอาการจะออกนิดนึงครับ
อืม อืม อาการจะมีลื่นบ้างนิดหน่อย
ใช่แต่โดยรวมถือว่าสอบผ่าน
ก็โดยรวมถือว่าขับสนุก
อ่าขี่สนุกเลยครับ
อัตราเร่งที่อย่างที่พี่เดฟบอกคือจังหวะชูดอะไรมันโอเคจังหวะกดแซงก็มาได้ใช่ไหมเดี๋ยวต้องมารอดูนะเรื่องระยะทางว่า
ครับผม ใช่ จะหมดตรงไหน
จนหมดเนี่ยได้ระยะทางเท่าไหร่รายละเอียด
ครับ
แบบเจาะลึก
ครับ
จะยังมีลงอยู่ในคอลัมน์แกะกล่องลองขี่นะ
นิตยสารนักเลงมอไซค์ฉบับที่สามเก้าศูนย์เดือนมกราคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับ
ครับผม
เล่มปีใหม่กันละ
ก็ใครอยากเจาะลึกก็ไปติดตามอ่านตรงนั้นได้นะครับแล้วก็วันนี้เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะได้ระยะทางเท่าไหร่กับน้ำมัน
ครับผม
สี่จุดหก ลิตรของ Yamaha Aerox
ก็ในทริปของถังหนึ่งถึงไหน episode ที่เจ็ด
ครับ เนี่ย อี พี เจ็ด แล้ว
อี พี เจ็ดละ
นะ
ครับผม
โอเคเดี๋ยวเราไปปิดท้ายทีเดียวจบเลยว่าได้ระยะทางเท่าไหร่ครับผม
ครับผม
มาพี่เดฟ
ครับผม <laughs>
หมดแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะถือว่าไม่ไกลนะเพราะว่าถังมันเล็ก
ไม่ไกลนะ ใช่ครับ
ก็ระยะทางรวมนะครับสำหรับ Yamaha Aerox
ครับ
น้ำมันหนึ่งถัง สี่จุดหก ลิตร
ครับผม
วิ่งได้ หนึ่งร้อยสามสิบแปด
จุดสาม
หนึ่งร้อยสามสิบแปดจุดสาม กิโลเมตร
กิโลเมตรใช่ครับ
ก็หารเฉลี่ยออกมาแล้วก็ประมาณ สามสิบ โลลิตร
ครับผม
ซึ่งหน้าจอตอนนี้ consumption ขึ้นอยู่ สามสิบสอง กิโลเมตรต่อลิตรก็ใกล้เคียง
ครับผม ใกล้เคียงแหละ error นิดหน่อย
นะ ครับผมก็จริงๆก็อยู่ยังอยู่ใน rate ประหยัดนะเพราะว่าถังมันเล็ก
พอใช้ได้อยู่ครับใช่
ด้วยความที่ถังเล็กปุ๊บก็เดินทางอาจจะต้องเติมบ่อยหน่อย
ครับ อืม
เนอะทำให้เราอาจจะแบบคือคันนี้ถ้าเดินทางต่างจังหวัดอาจจะต้องเหนื่อยนิดนึงในการที่ต้องแวะเติมน้ำมันเพราะถังเล็ก
ครับผมใช่
เนอะ ก็วันนี้ถือว่าได้รู้แล้วสำหรับถังหนึ่งถึงไหนของ Yamaha Aerox นะครับ
ครับ
หนึ่งร้อยสามสิบแปด
จุดสาม
หนึ่งร้อยสามสิบแปดจุดสาม กิโลเมตร
ครับ
น้ำมันหนึ่งถังนะครับผมก็ครั้งหน้าจะเป็นรุ่นไหนยังไงฝากติดตามไม่ว่าจะเป็นทางแฟนเพจนักเลงมอไซค์ YouTube YANYONT Channel ก็ยังไงฝากไว้ด้วยครั้งหน้าเจอกันแน่นอนกับถังหนึ่งถึงไหนนะ
ครับผม ครับ คงจะถูกใจเป็นแฟนครับ
ก็แน่นอน
ทางนึงถึงไหน
ครับผมวันนี้ถือว่าไม่โหดมากพี่ระยะทางร้อยกว่าโลร้อยสามสิบกว่าโลนะ
<laughs> ไม่โหดไม่โหด ครับสบาย สบายมาก
ก็เดี๋ยวเอาพี่เดฟเติมน้ำมันแล้วก็เดินทางกลับ
ครับ ครับผม
เรียบร้อยครับผมวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับผม
ครับผมสวัสดีครับ